วันนี้เนี่ยก็จะได้รับฟังมุมมองดร.สัมพันธ์ ศิลปนาถนะคะ ท่านเป็นกรรมการสุขภาพแห่งชาตินะคะ แล้วก็จะเป็นผู้ที่เรียกว่าเป็นหัวเรือใหญ่ของเราด้วยนะคะสำหรับการขับเคลื่อนงาน แล้วก็ในปีหน้าเนี่ยจะมีธีมที่เราจะขับเคลื่อนต่อไปด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพและเศรษฐกิจด้วย วันนี้เนี่ยวงเสวนาในวันนี้นะคะ ก็เลยจะว่าด้วยเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์กับสุขภาวะเพื่อการพัฒนาประชากรทุกกลุ่มวัยนะคะ จากหัวข้อเนี่ยมีสาม keyword นะคะ เรื่องของเศรษฐกิจแล้วปีนี้เนี่ยเราพูดกันถึงธีมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของสุขภาวะแน่นอนนะคะสำหรับคุณภาพชีวิตเรื่องของการมีสุขภาวะที่ดี สุขภาพกาย สุขภาพใจของคนไทยนะคะ แล้วก็ประชากรทุกกลุ่มวัยเลยนะคะ เด็กเกิดน้อยลงปัจจัยเนี่ยมีหลายปัจจัยนะคะ คือเดี๋ยวนี้หนุ่มสาวคุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่ก็บอกว่าโอ้โห แค่ชีวิตตัวเองยังยากแล้วนะ จะต้องมาเลี้ยงเด็กอีกสักคนหนึ่งเนี่ยจะยากแค่ไหนต้องใช้เงินเท่าไหร่นะคะ หลายคู่ก็คิดว่าไม่มีบุตร แล้วก็กระทบถึงเรื่องของโครงสร้างประชากร อันนี้คือสิ่งที่เป็นสถานการณ์นะคะ ดังนั้นอยากจะชวนดร.สัมพันธ์ให้มุมมองหน่อยนะคะว่าพอสถานการณ์เป็นอย่างนี้เนี่ยโครงสร้างประชากรบ้านเราเป็นแบบนี้เนี่ยสิ่งที่มองว่าเกิดผลกระทบจากเรื่องของโครงสร้างประชากร เราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบสมบูรณ์นี่มันเกิดผลกระทบยังไงกับสังคมไทยแล้วก็เศรษฐกิจไทยบ้างคะ
ผมผมว่าตรงนี้ต้อง มองตั้งแต่ ต้นน้ำไปจนปลายน้ำความจริงคนเราอายุไขของประเทศไทยวันนี้ก็อยู่ประมาณ
ค่ะ
เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด ปีเนาะ
ค่ะ
มันต้องมองก่อน ก่อนเกิดอีกใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
ทีนี้ถ้าเราดูตั้งแต่ต้นน้ำเลยจริงๆเนี่ยการที่คนจะต้องมามีครอบครัว แล้วก็แพลนจะมีลูกเนี่ยมันต้องคิดตั้งแต่ตรงนู้นละ แล้วตลอดเจ็ดสิบปีเนี่ยจะทำให้คนไทยทุกคนเนี่ย ภูมิใจในคุณค่าของตัวเอง
ค่ะ
แล้วมีคุณค่ากับสังคม ผมว่าตรงนี้เป็น keyword ที่สำคัญ ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าข้อมูลปัจจุบันเนี่ยมันเป็นอะไรนะ
ค่ะ
คนแต่งงานน้อยลงใช่ไหมฮะคนมีลูกนี่น้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเราวันนี้สองวันมานี้เราคุยเวทีนี้กันตลอดว่าคนเคยเกิดประมาณปีละแปดแสนเหลือห้าแสน
อ่า
มันหายไปเยอะมากเลย
ค่ะ
นะครับแล้วเวลาจะเอาตัวเลขนี้ขยับขึ้นมาเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ง่าย
อืมค่ะ
นะครับเราเห็นตัวอย่างในประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยสิงคโปร์เกาหลีญี่ปุ่น พวกนี้เขาเจอปัญหานี้แล้วเขาตื่นตัวกันเรื่องปัญหานี้มานานมาก
ค่ะ
แต่ผ่านไปสิบปีตัวเลขยังไม่ขยับเลย ทั้งๆที่ใช้เงินใช้ทองเข้าไปทำเยอะมากเลย
ค่ะ
งั้นเราก็ต้องรู้ก่อนว่ามันเกิดอะไรบนโลกใบนี้ที่เขาทำกันอยู่และยาก
อืม
และทำยังไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่
ค่ะ
เราจะไม่เดินทับล่อง
อืม
กับพวกเขาแน่นอนหนึ่งเราไม่ได้มีเงินแบบเขา
ค่ะ
สอง เราต้องคิดแบบใหม่ๆว่าจะทำยังไง
อ่า
อันนี้คือต้นน้ำก่อน
ค่ะ
พอมาถึงกลางน้ำกับปลายน้ำเนี่ยโจทย์ยากขึ้น
อืม
คนที่เกิดอยู่แล้วเนี่ย ทำไงให้มีคุณภาพและมีคุณค่าผมว่าตรงนี้สำคัญกว่าเพราะมันเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วเป็นวันนี้ประเด็นของคจสชชุดนี้เนี่ยเขาเขาบ่งชัดเลยว่าเขาดูทั้งต้นน้ำและกลางน้ำและปลายน้ำ
อืม
เมื่อกี้ท่านวิชาญได้พูดถึง
ค่ะ
เรื่องคนสูงอายุ วันนี้เราก็ต้องมองว่าคนสูงอายุในอดีตเนี่ยเราคิดว่าจะต้องรีไทร์อยู่บ้าน ไปหาความสุขพักผ่อนได้แล้วให้ลูกๆเลี้ยง มันยังใช่อยู่หรือไม่
ค่ะ
ใช่ไหมจะการจะขับเคลื่อนประเทศแบบนี้โดยที่มีคน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนที่อายุเกินหกสิบเนี่ย เราก็ต้องมานั่งมองใหม่ว่าตกลงประเทศไทยเนี่ยจะวางอยู่จุดไหน
ค่ะ
แล้วต้องการเห็นคนไทยทั้งหมด
อืม
ซึ่งความหลากหลายทั้งคนสูงอายุคนสูงอายุก็มีข้อดีนะฮะเด็กหนุ่มรุ่นสาวเด็กเล็กก็มีข้อดีเราต้องเอาไอ้สิ่งเหล่านี้ที่เป็นข้อดีของคนทุกช่วงวัยเนี่ยเข้ามาสร้างทำให้เกิดคุณค่า
ค่ะ
กับประเทศและสังคม
เอาเรื่องแรกก่อนที่บอกว่าต้นน้ำก็คือเด็กเกิดเด็กเกิดน้อยลงเนี่ยค่ะสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยพอเกิดน้อยลงแบบนี้เนี่ยผลกระทบมันคืออะไรคะ
วันนี้เราเห็นละว่า ถ้าเรายังทำงานแบบเดิมๆ
ค่ะ
ใช้เศรษฐกิจ ในวงจรเดิมๆเนี่ย
ค่ะ
เราไปต่อยากมาก
อ่า
เพราะคุณค่าต่อตัวบุคคลเนี่ยถ้ามันไม่ขยับขึ้นเนี่ยคนน้อยลงน้อยลงน้อยลงคุณค่าของประเทศก็ตก จี ดี พี ตก
ค่ะ
นะฮะความที่พูดว่าประเทศเป็นกับดักรายได้ปานกลาง
ค่ะ
อาจจะตกลงไปเป็นกับดักรายได้แย่มากอย่างเงี้ย
อืม
เพราะเรายังทำแบบเดิมอยู่
ค่ะ
เป็นจุดแรกก็คือระบบเศรษฐกิจระบบสังคม ระบบทุกอย่างเลยต้องเปลี่ยนละประเทศเรา
อ่า
เราต้องใช้คนน้อย
ค่ะ
ทำให้มีคุณค่ามากขึ้น อันนี้คือโจทย์ที่จะต้องตั้งเป็นโจทย์หลักๆและเป็นหลักการที่เราจะเดินยุทธศาสตร์เดินกลยุทธ์อะไรก็แล้วแต่ทำให้คนทำให้เกิดคุณค่ามากขึ้น
อืมจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูหลายๆประเทศเป็นบทเรียนนะคะว่าเขามีการทำยังไงเพราะว่าหลายประเทศก็เจอปัญหาไปก่อนประเทศไทยแล้วนะคะญี่ปุ่นจีนอ่ะกำลังเจออยู่เกาหลีด้วยนะคะเขาทำยังไงเขามีนโยบายอะไรที่น่าสนใจที่คิดว่าควรจะมาปรับใช้กับสถานการณ์ในบ้านเราบ้างค่ะ
นโยบายพวกเขาที่เราเห็นว่ามันยังไม่ค่อยออก
อืม
ผลออกมาเท่าที่ควร
ค่ะ
อย่างผมมีอดีตเพื่อนร่วมงานอยู่ในบริษัท
อืม
ไปมีครอบครัวที่ต่างประเทศ
ค่ะ
เชื่อไหมครับ ตั้งแต่เริ่มแต่งงาน เริ่มตั้งท้องมีลูกเนี่ย รัฐบาลจ่าย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ทั้งหมดเลย
อ่า
ตรงนี้มันใช้เงินเยอะมากมันใช้เงินเยอะมากผมถึงบอกว่าผมไม่ได้บอกว่าเราต้องทำตามเขา
รัฐบาลดูแลเลย ค่ะ อ่า
วันนี้เราต้องตั้งโจทย์กลับมาใหม่ว่า หนึ่ง เราต้องการ productivity
ค่ะ
เนาะคนที่มีอยู่ ทำให้เกิด productivity เนาะ อันนี้สำคัญก่อนแล้วเราก็ต้องมาแบ่งเป็นคนทั้งหมดสี่ช่วงวัยละ
ค่ะ
อ่าตั้งแต่ก่อนเกิด ยังวัยเยาว์อยู่วัยหนุ่มสาวแล้วก็วัยสูงอายุ เราก็ต้องมองว่าคำว่า productivity จะใส่เข้าไปในสามช่วงวัยเนี่ย มันคืออะไร
ค่ะ
แล้วจะใช้ยุทธศาสตร์อะไรตรงนี้
อืม
แล้วคนที่อยู่ในกลุ่มนี้นะหลายๆคนอยากจะทำงานนะ
อืม
แต่งานปัจจุบันเนี่ยไม่เอื้อให้เขาทำ
ค่ะ
อันนี้รัฐบาลก็ต้องมานั่งคิดแล้วว่า เออเราจะคิดงานอะไรเศรษฐกิจอะไรธุรกิจแบบไหนที่คนอายุหกสิบกว่าทำได้
ค่ะ
เนาะอันนี้เพราะเขาก็อยากมีคุณค่าเขาไม่อยากอยู่เฉยๆหรอกคนสูงอายุ อันนี้คือโจทย์หนึ่ง คนที่อยู่ในวัยแรงงานหรือวัยหนุ่มสาวเนี่ย
ค่ะ
วันนี้ ทำไมจึงต้องมีเทคโนโลยีเข้ามา เราเห็น สามจุดศูนย์ เข้ามา สี่จุดศูนย์ เข้ามาเนี่ย เราเห็นเลยว่า productivity มันเพิ่มขึ้น ตรงนี้รัฐบาลก็ทำมาเป็นสิบปีที่พยายามจะผลักดันเรื่อง S curve ตัวใหม่เรื่อง New Technology เข้ามาใหม่ๆเพราะอะไรเพราะเราต้องการ productivity จากคนกลุ่มนี้ กลับมาถึงวัยเยาว์
ค่ะ
ก็มาถึงการศึกษา
อืม
สังคม เราจะสอนเราจะปรับปรุงเราจะปฏิรูปเราจะพลิกโฉมการศึกษาไงให้คนเหล่านี้มีความพร้อม
ค่ะ
ที่จะไปทำ productivity เมื่อตอนที่เขาเป็นวัยหนุ่มสาว
อืม
อันนี้ต้องคิดแบบนี้
ค่ะ
แล้วก่อนคลอดจะคิดยังไง
อืม
พอเราคิดเหล่านี้ได้เนี่ยวันนี้เราก็ต้องมามองว่า baseline เนี่ย สภาพปัจจุบันของประเทศเนี่ยในแต่ละ stage เนี่ย
ค่ะ
มันอยู่ตรงไหน
อ่ะ
ช่องว่างกับ stage ที่เราอยากจะไปเนี่ย
อืม
มันห่างกันเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วเราจะทำอะไรกับมัน
อืม
มันต้องคิดเชิงระบบเลยแล้วต้องแยกเป็นส่วนเป็นส่วนเพราะว่าส่วนที่แก้ปัญหาในส่วนหนึ่ง
ค่ะ
มัน ไปแก้อีกส่วนหนึ่งไม่ได้
ค่ะ
เว้นแต่ละส่วนเนี่ยต้องการปัจจัยที่จะเข้าไปปรับปรุงหรือแก้ไขเนี่ย คนละแบบอย่างสิ้นเชิง
ค่ะตอนนี้เนี่ยเรายังขาดอะไรแล้วเราควรจะต้องผลักดันยุทธศาสตร์หรือว่าแนวทางยังไงต่อคะ
เมื่อกี้พี่วิชาญแต่ว่าเราจะมุ่งให้เก่งเอาแต่เศรษฐกิจอย่างเดียวเนี่ย ไม่ดีแน่นอน
อืม
อันนี้ผมชอบ
ค่ะ
เนาะเราประเด็นที่ว่าจะเสริมเติมอะไรยังไงเนี่ย ผมทำงานมาสี่สิบปี
ค่ะ
ผมเห็นคนที่ประสบความสำเร็จ และคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
คนเก่งไม่ดีเนี่ย ก็ไม่รอด
ค่ะ
คนดีไม่เก่ง ก็ไม่รอด แต่ทำยังไงที่เราจะให้คนไทยเราเนี่ยตั้งแต่เด็กหรืออยู่ในช่วงวัยหนุ่มสาวหรือไป เป็นคนที่สูงอายุเนี่ยนะ
ค่ะ
จะต้องเก่งและดีอยู่ในตัวเองเนี่ย
ค่ะ
อันนี้น่าสนใจ
อืม
กระทรวงศึกษาก็ดีกระทรวงอวก็ดี พยายามเปลี่ยนแปลงในเรื่องของทักษะชีวิต
ค่ะ
ทักษะความเป็นผู้นำ การอยู่ร่วมกับคนอื่นอันนี้มาถูกทาง
ค่ะ
วันนี้ประเทศมาเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ ไม่ต้องไปสนใจว่าจะตีความกันยังไงนะครับแต่เราเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่ไปในเชิงของของทุกอย่างต้องเทคโนโลยีต้องเก่งต้องอะไรอย่างเดียวละมันต้องผสมผสานให้เป็นคนที่สมบูรณ์
ค่ะ
และจะมีความสุข
อืม
มีความเข้มแข็งอยู่แบบมีคุณภาพอย่างยั่งยืน
ค่ะ
ตรงนี้มันต้องมีเก่งและดี
อืม
นี้เราจะต้องเติมอะไร
ค่ะ
นะครับตั้งแต่เด็กเนี่ยเมื่อกี้เราพูดถึงก่อนคลอดหลังคลอด
ค่ะ
หลังคลอดเนี่ยเราต้องยอมรับว่าโจทย์ของประเทศไทยเนี่ย ลูกอยู่กับพ่อแม่เนี่ย
อืม
มีน้อยนะ
ค่ะ
เพราะพ่อแม่ทำงาน ลูกอยู่จังหวัดหนึ่งพ่อแม่อยู่จังหวัดหนึ่ง
อืม
วันนี้ทีมคจสชหรือสมัชชาสุขภาพแห่งชาติเนี่ยจากทุกจังหวัดที่นั่งอยู่ทุกพวกเราอยู่เนี่ย
ค่ะ
เขาจะมีเด็กที่พ่อแม่ทำงานอยู่ในกรุงเทพ แต่ลูกเนี่ยอยู่กับยายอยู่กับตา อยู่กับปู่กับย่าที่จังหวัด
อืม
อันนี้คือชีวิตจริงคุณจะเปลี่ยนพรุ่งนี้ไม่ได้หรอกว่าเอาลูกไปอยู่กับแม่หรือเอาแม่มาอยู่กับลูก
ค่ะ อืม
แต่เราจะอยู่แบบนี้ยังไงให้มีคุณภาพ
ค่ะ
และให้เก่งและดีอ่าตรงนี้แหละโจทย์ตรงนี้ก็เราก็จะเห็นสสสสชเนี่ยทำโครงการอะไรมากมายว่า
ค่ะ
เด็กที่ห่างพ่อแม่ อยู่กับปู่กับย่ากับตากับยายทำยังไงจะให้เด็กเก่งและมีคุณภาพ
อืม
อันนี้ก็เราก็จะมีโอ้โหเรื่องราวมากมายมีโครงงานมากมายที่ทำผ่านสช ผ่านสสสผ่านทุกของสทั้งหมดของกระทรวงสาธารณสุขบวกกับกระทรวงศึกษากระทรวงพมทุกกระทรวงเลยเข้ามาร่วมกันทำเราก็ทำตรงนี้
ค่ะ
การศึกษา เราไม่เอาแล้วนะต้องเรียนให้ได้สี่ สามจุดเก้า สามจุดแปดเพราะมันเก่งอย่างเดียวมันอาจจะไม่ดี
อืม ค่ะ
เราเอ๊ะจะเรียนยังไงที่จะออกมาว่าเก่งไม่ต้องเยอะนะ ดีเยอะหน่อยอ่าเราก็ต้องมานั่งวางตรงนี้ใหม่แล้วก็สร้าง
อืม
ecosystem ในชนบทในต่างจังหวัดเพราะเด็กเหล่านี้จะอยู่ในต่างจังหวัดเยอะใช่ไหม
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่กรุงเทพอย่างเดียวเราก็ต้องมานั่งทำเรื่องนี้อีกเพื่อจะเตรียมความพร้อมให้เขาเป็นคนที่มี productivity
ค่ะ
และเป็นคนดีกับสังคม เลยจะเห็นได้เลยว่ามันต้องคิดทีละขั้นทีละตอนทีละส่วนนะครับแล้วผมเชื่อว่าวันนี้ประเทศไทยเนี่ยมีความพร้อมนะเราทำเรื่องราวเหล่านี้แข็งแรงมากหลายๆพื้นที่เนี่ยเราฟังมาตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้เนี่ย แข็งแรงมากๆและนี่คือสิ่งที่จะทำให้เกิดความสำเร็จของประเทศแต่เพียงแต่ว่าเราจะดึงพวกเขามาสร้างภาคีมาสร้างพันธมิตรมีใครที่จะไปช่วยเขาอ่ะ ให้ทำไปถึงฝั่งฝันที่เราอยากเห็นคนไทยเก่งและดี
คุณธัญญาเนี่ยบอกการสืบตระกูลเนี่ยน่าจะยากเพราะว่าตอนนี้มีกฎหมายที่เพิ่งจะผ่านสภาคือเมื่อวานนี้นะคะเรื่องสมรสเท่าเทียมเพิ่งจะผ่านสภาวาระแรกขั้นรับหลักการไปนะคะก็ยังเหลืออีกหลายวาระอยู่นะคะแต่ว่าแนวโน้มก็คือกฎหมายสมรสเท่าเทียมชายแต่งชายหญิงแต่งหญิงแล้วจะคาดหวังกับอัตราการเกิดได้หรือเปล่าดร.สัมพันธ์มองยังไงบ้างคะว่าอย่างนี้เนี่ยอัตราการเกิดเนี่ยจะเป็นยังไง
คือ ในปัญหาที่ซับซ้อนแบบนี้
ค่ะ
เราจะเห็นเป้าหมายที่มันย้อนแย้ง
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งโจทย์ว่าเราอยากเห็นประเทศที่ให้คนไทยมีคุณค่า
ค่ะ
มีสุขภาวะที่ดีมีความสุขเนี่ย คนที่ เป็นเพศพิเศษ แล้วอยากจะอยู่ด้วยกัน เขาก็จะมีความสุขแล้วก็ทำให้สังคมมีความสุข เพราะฉะนั้นเราจะเห็นสองปัญหาสองเรื่องราวที่อาจจะดูขัดแย้งกันเนี่ย
ค่ะ
อย่าลืมว่าภาพใหญ่ของเราเราต้องการเห็นสังคมที่มีความสุข ความหลากหลายการยอมรับความแตกต่างมันต้องมีเพราะคนเหล่านี้เราต้องเคารพเขา
ค่ะ อืม
แต่เรามามุ่งหน้า productivity ที่อยากจะให้มีการเกิดเยอะๆเนี่ยกับกลุ่มคนที่มีความพร้อมที่อยากจะเกิด
ค่ะ
แต่เขาจะต้องมีภาพให้เห็นว่าเกิดแล้วลูกเขาต้องไม่ลำบากไง
อ่า
ลูกเขาจะเรียนที่ไหนลูกเขาจะโตแล้วไปทำอะไรลูกเขาจะมีชีวิตอยู่อย่างไร
อืม
แล้วเด็กยุคนี้ ที่กำลังจะเกิดตอนนี้ มีการประเมินว่าจะต้องอยู่ถึงร้อยปีอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็ต้องมองแล้วว่า วันนี้ถ้าสังคมไทย มีความสุขมีความดีมีสุขภาวะที่ดีมีระบบ
ค่ะ
ecosystem รองรับตั้งแต่เกิดจนโตเนี่ย
ค่ะ
คนเหล่านี้เชื่อเถอะครับเขาอยากมีลูกอยู่แล้ว
อ่า
เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ย การมีลูกเนี่ย
อืม
เป็นความสุขที่สูงมากจริงๆวันนี้เขาไม่มีลูกเนี่ยไปเข้าใจเขาสักนิดว่าเหตุผลอะไรและเขาอยากได้อะไรจากสังคมที่เราจะช่วยเขา
อืม ค่ะ เราจะสร้างเด็กแล้วก็สร้างคนในสังคมให้เป็นคนดีมีคุณภาพไม่ใช่เป็นคนที่ด้อยคุณภาพนะคะดังนั้นเนี่ยจะขับเคลื่อนเรื่องนี้ยังไงแล้วก็ท่านมีความเห็นเรื่องของนโยบายของรัฐแล้วก็การสนับสนุนสวัสดิการจากรัฐนี่น่าจะมาช่วยตรงนี้เนี่ยน่าจะมีอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นชัดเจนกว่าที่เป็นอยู่ยังไงบ้างนะคะดร.สัมพันธ์มองยังไงบ้างคะเชิญค่ะ
เอาก่อนอื่นก่อน วันนี้เราเราคงไม่ต้องไปหาว่า อย่างเช่นท่านอาจารย์มีชัยแล้วกันเนาะ
อ่า
ผมว่าทุกคนก็จะมีชื่อท่านป๊อปขึ้นมาวันนี้ก็ยังคุยกันไลน์อยู่ทุกวัน
ค่ะ อืม
นะครับมีลูกมากจะยากจน
ค่ะ
ผมผมมองว่ามันต่างกรรมต่างวาระ
ค่ะ
ถ้าย้อนไปในสมัยนู้นเนี่ย
อืม
ต้องยอมรับว่ามีความน่ากลัว
อ่า
เนาะ แล้วผมว่าข้อความนี้มันมีความหมายอยู่ คือมีลูกอย่างไงให้มีคุณภาพอะ
ค่ะ
ตรงเนี้ยอ่ะอันนี้เราผลักไปก่อน นะครับ โจทย์ของประเทศเนี่ยประเทศเราไม่ได้ร่ำรวยนะ ทุกอย่างเนี่ย เราจะต้องพึ่งพาซึ่งกันและกัน
อืม
เข้าไปช่วยมากๆเวทีสมัชชาสุขภาพแห่งชาติเนี่ยเอาพื้นที่มาทั้งประเทศเนี่ยเข้มแข็งทุกพื้นที่เลย
ค่ะ
เราจะเอาตัวเนี้ยเป็นหัวรถจักรที่ขับเคลื่อนประเทศอะ
ค่ะ
แต่ทีนี้ งบรัฐเนี่ยมีจำกัด
ค่ะ
เราจะทำเงินร้อยหนึ่งของงบรัฐเนี่ย
อืม
ให้มีคุณค่าออกมาเป็นหนึ่งพันหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนเนี่ยคืองานของเรา เราไม่สามารถว่าเราต้องการร้อยก็ขอรัฐร้อยต้องการสองร้อยก็ขอรัฐสองร้อยประเทศเราไม่ได้มีศักยภาพขนาดนั้น
ค่ะ
แต่เราจะเอาเงินรัฐหนึ่งร้อยเนี่ย ทำให้เกิดทวีคูณให้ออกผลออกมา ตรงนี้คือโจทย์ของเรา
ค่ะ
และใช้ภาคีใช้พันธมิตรที่เข้มแข็งเนี่ยเอาเงินร้อยไปบวกกับทุนสังคม ทุนที่พื้นที่มีเนี่ยเติมเข้าไป และทำให้เกิดคุณค่าเป็น หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น ตรงนี้มันคือยุทธศาสตร์ละ
อืม
และผมเชื่อว่าเราอยากเห็นเด็กที่มีคุณภาพมาก่อนเลยนะ
ค่ะ
แล้วการเกิดที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะตามมา
อืม
ถ้าเราเห็นว่าเด็กเรามีคุณภาพขึ้นเนี่ยผมบอกคุณได้เลยมีพ่อแม่หนุ่มสาวอีกหลายคนเลยที่อยากจะมีลูก
อืมค่ะ
และเราก็ใช้จุดเนี้ย ว่ารัฐผมขอคุณร้อยเดียวนะ ผมจะทำให้เกิดพันหนึ่งหรือหมื่นหนึ่งนี่คือความท้าทายของยุทธศาสตร์ของภาคีที่เข้มแข็งอย่างพวกเรานี่เป็นที่มาที่ไปของทีม ชุดสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ
ค่ะ
ที่จะทำต่อในปีต่อไปเนี่ยทำไมเราถึงตั้งนิยามขึ้นมาว่า เศรษฐกิจสร้างสรรค์ กับสุขภาวะเพื่อการพัฒนาประชากรทุกช่วงวัย
ค่ะ
ตรงนี้แหละมันจะลิงก์กลับไปตรงที่ว่าใช้ความเข้มแข็งของพื้นที่ เติมภาคีที่ขาด เนาะใช้เงินรัฐให้เกิดประสิทธิภาพ
ค่ะ
แล้วสร้างโมเดลขึ้นมาเพื่อจะไปขยายผลให้เกิดความยั่งยืน เราถึงต้องการเห็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์แบบใหม่
ค่ะ
แล้วทำกับทุกพื้นที่ครอบคลุมประชากรทุกช่วงวัย
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็อยากจะให้ความเข้มแข็งของ สมัชชาสุขภาพแห่งชาติทุกจังหวัดทุกพื้นที่เนี่ย
อืม
เข้ามาช่วยกันสานต่อ
ค่ะ
ทำเรื่องนี้เป็นหัวรถจักรให้กับประเทศ คำว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้ถูกจำกัดว่าต้องเป็นเศรษฐกิจแบบใหม่
อืม
แบบที่มีเทคโนโลยีแบบที่มีประสิทธิภาพประสิทธิผลเศรษฐกิจเก่าที่ดีอยู่เนี่ย ต้องคิดแบบสร้างสรรค์ ทำแบบสร้างสรรค์ขึ้นกว่าเดิม แล้วมันจะไปตอบโจทย์สุขภาวะของคนไทยสังคมดีสังคมที่มีความสุขด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ทิ้งใครไว้เลยนะฮะไม่ได้ไปมองว่าต้องเป็นธุรกิจแบบใหม่ต้องเป็น
อืม ค่ะ
สี่จุดศูนย์
อืม
ต้องเป็นเทคโนโลยีอย่างเดียว
ค่ะ
เศรษฐกิจปัจจุบันก็สามารถใส่ความสร้างสรรค์เข้าไปได้
ได้เห็นแนวทางนะคะแล้วก็เรียกว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจนะคะให้การขับเคลื่อนของภาคีนะคะที่วันนี้เนี่ยมาคุยกันในสมัชชานะคะว่าโจทย์ของเราจะทำให้สุขภาวะของคนทุกช่วงวัยนี่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยใช้เศรษฐกิจสร้างสรรค์เศรษฐกิจรูปแบบต่างๆที่จะทำให้คนทุกช่วงวัยในสังคมไทยนี่มีสุขภาวะกายใจแล้วก็มี productivity ให้กับสังคมมากขึ้นยังไงได้บ้างนะคะ
ต้องชื่นชมมูลนิธิชื่นชมกลุ่มต่างๆที่ทำเรื่องดีๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพราะบางทีหลายๆเรื่องเนี่ย มันกระจัดกระจายจนกระทั่งเราไม่เห็น
อืม
มูลนิธิเหล่านี้นำสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาให้เห็นชัด
ค่ะ
แต่อย่างที่พูดไว้ว่าการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนเนี่ย คำตอบคำตอบเดียวแก้ไม่ได้ กรณีนี้เนี่ย ถ้าเกิดเขาจะมองเพื่อจะ survive เอาตัวให้รอดก่อนเนี่ย มันก็ต้องเริ่มต้นด้วยการที่ รักษาชีวิต
ค่ะ
ทำตัวเขาให้รอดก่อนแต่จุดของปัญหาที่เรามีก็คือหลังจากนั้นเนี่ยเราไม่เคยมีนโยบายหรือโครงการหรือเรื่องราวต่างๆหลังจากเขารอดแล้วเนี่ยเขาจะต้องทำอะไรต่อ
ค่ะ
ตรงนี้ผมถึงอยากจะทิ้งประเด็นคำถามนี้
อืม
ไว้ด้วยคำถาม
ค่ะ
และความซับซ้อนเนี่ยต้องการคนอย่างพวกเราเนี่ยแหละครับเข้ามาช่วยกัน
ค่ะ
ทำให้ประเทศทำให้สังคมเรามีสุขภาวะที่ดีขึ้น
ขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมทั้งทางออนไลน์แล้วก็ทางออนไซต์ในที่ประชุมแห่งนี้นะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับคุณประวีณมัยบ่ายคอยและวิทยากรขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ ขณะนี้ได้เวลาแล้วครับ จะเป็นขั้นตอนสำคัญในการส่งมอบภารกิจ การจัดสมัชชาสุขภาพแห่งชาติจากประธานคจสชชุด ที่จัดสมัชชาครั้งที่สิบห้าและสิบหกสู่ประธานคจสชจัดสมัชชาสุขภาพครั้งที่สิบเจ็ดและสิบแปดณบัดนี้ครับขอเรียนเชิญครับการจัดสมัชชาสุขภาพแห่งชาติครั้งถัดไปสู่มือของประธานคจสชนะครับที่เป็นประธานท่านที่สามจากภาคธุรกิจนะครับ ท่านแรกดรศิรินาปวโรลานวิทยาท่านที่สองนายแพทย์กิจจาเรืองไทยท่านที่สามดรสัมพันธ์นะฮะศิลปนาถ จากภาคธุรกิจจะมา ในบทบาทของประธานคจสชจัดสมัชชาสุขภาพแห่งชาติครั้งที่สิบเจ็ดและสิบแปดครับ
ต้องขอบคุณท่านปลัดชาญเชาและทีมงานชุดปัจจุบันนะครับ ก็เข้ามาเรียนรู้อยู่ระยะหนึ่ง เห็นความมุ่งมั่นทุ่มเทอย่างมากมาย แล้วสิ่งที่ดีๆและผมสังเกตมาตลอดก็คือความเข้มแข็งของภาคี นะครับ สมัชชา ทุกๆจังหวัดทุกๆพื้นที่มีความเข้มแข็งมากนะครับ ประเด็นหลักของชุดเราที่จะนำไปสานต่อเนี่ยมี keyword อยู่ สองสาม ตัวด้วยกัน เราอยากเห็น สุขภาวะสุขภาพ เดินควบคู่ไปกับเศรษฐกิจ ในหลายๆครั้งบนโลกใบนี้ เราเห็นการแยกส่วนกัน เศรษฐกิจไปทางหนึ่ง สุขภาพก็ไปทางหนึ่ง แล้วเราก็พบว่าเมื่อเวลาผ่านไป เราทั้งคู่ก็จะสูญเสียทั้งเศรษฐกิจและสุขภาพ เราเชื่อเหลือเกินว่าด้วยประเด็นหลักครั้งนี้ ถ้าเรามีการวางแผนที่ดีจับประเด็นให้แหลมคม รวมภาคีรวมพันธมิตร ที่เข้มแข็ง ใช้องค์ความรู้วิเคราะห์วิจัย ช่วยกันผลักดัน ให้ไปสู่ Impact ในเชิงนโยบายเชิงกฎหมาย ผมเชื่อเหลือเกินว่า ประชากรทุก วัย ที่อยู่บนประเทศแห่งนี้จะมีสุขภาวะที่ดีจะมีสุขภาพที่ดี และนั่นคือความหวังของพวกเราทุกคน ผมเองในฐานะ ทีมงานของชุดใหม่พร้อม พวกเราทุกคน ปรนนาตัวเองแล้วว่าเราจะทุ่มเทมุ่งมั่น และทำให้กับคนทุกคนบนผืนแผ่นดินไทยขอบคุณครับ
คุณครับขอบพระคุณครับ อาจารย์สัมพันธ์กรุณาอยู่บนเวทีนิดนึงครับอาจารย์ครับขอเรียนเชิญคณะกรรมการชุดใหม่นะครับได้ถ่ายรูปเพื่อเป็นที่ระลึก